สวัสดีครับ วันนี้เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะครับพามาชมเต็นท์ที่เป็น private เต็นท์สามารถเปิดแยกหรือเปิดรวมก็ได้นะครับ แล้วเป็นโซนของตัวเองและรอบๆมีบรรยากาศโครงการมีทั้งฟาร์มแกะแล้วก็มีจักรยานให้ขี่ด้วยนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศรอบๆนะครับ มีทั้งหมด สี่ เต็นท์นะครับ เต็นท์ได้ สอง คนเสริมได้ แล้วก็มีบริเวณตรงนี้ครับจะเป็นที่นั่งทานหมูกระทะก็ได้ สั่งหมูกระทะสั่งบาร์บีคิวมาได้มีบริการนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูหนึ่งห้องแล้วกันนะครับ นี่ครับจะเปิดให้ดูห้องหนึ่ง บรรยากาศโดยรอบก็มีทิวสนตรงรั้วสีขาวขวามือผมจะเป็นฟาร์มแกะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมองไปทางซ้ายของด้านนี้ครับ จะเป็นเขาใหญ่นะครับนี่ครับ อ่าข้างนอกก็จะมีที่จิบชานั่งเล่นชมบรรยากาศเขาใหญ่ สู่ธรรมชาตินะครับผมเดี๋ยวเราให้ดูหนึ่งเต็นท์แต่ละเต็นท์นะครับ ตกแต่งเหมือนกันต่างแค่สีผ้าเท่านั้นเองนะครับในที่ในในเต็นท์นี่มีความสะดวกคือไม่มีแอร์นะครับ มีแอร์มีโซฟา มีเตียงหกฟุต นะครับ มีทีวี มีไมโครเวฟนะครับ มีตู้เย็นบริการนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดูตรงนี้ เป็นโซนของห้องน้ำที่นั่งแต่งตัวที่นั่งแต่งหน้า แล้วก็อ่าตรงนี้จะเป็น อ่างล้างหน้านะครับ ที่แยกออกมานะครับโซนเปียกโซนแห้งจะแยกกันชัดเจนด้านในจะเป็นไฟติดอัตโนมัติสำหรับอาบน้ำนะครับ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นโซนสุขภัณฑ์นะครับ ผมดูริมเต็นท์เลย นะครับเราก็ไม่ต้องกลัวอับนะครับ ไม่ต้องเหมือนมีพัดลมดูดอากาศให้ อ่านะครับหากใครสนใจบ้านหลังนี้ครับ ติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ได้เลย หรือ เหมาทั้งหมดก็ได้นะครับข้างบนมีพัดลมเพดานให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ่านี่เราแอบเปิดให้ได้อีกห้องครับพอดี นี่ครับเปิดอีกห้องนึงสวยมีดอกหญ้ามีที่นั่งตรงนี้จะเป็นเต็นท์หัวมุมนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับอ่า นั่งตรงนี้ครับผมนั่งจากเก้าอี้ตรงนี้ นั่งดู เห็นวิวเขาใหญ่เลย นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนี้จะเป็นโทนหวานๆนิดนึงจะเป็นโทนออกสีชมพู นะครับแล้วการตกแต่งก็คล้ายๆกันครับด้านหลังนะครับผม หากใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับอย่าลืมติดต่อมาที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะครับขอบคุณครับ